สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์ม และก็สวัสดีเจ้าของสำหรับ แมวตัวนี้ก็เป็นแมว พันธุ์ไทย แล้วก็อายุอยู่ในช่วงประมาณ 3-4 ปี เป็นแมวเพศผู้ แล้วก็ปัญหาที่พบปัญหาที่ต้องแก้ไข ร่วมกัน ของตัวนี้ก็คือ ปัสสาวะขัดปัสสาวะไม่ออก ต้องสวนปัสสาวะคาไว้ แล้วก็สำหรับตัวนี้ทำหมันไปแล้ว ก็เลย ทำให้อาจจะนิสัยดีขึ้น หรือว่าเป็นด้วยตัวน้องเองที่ทำให้ น้องเขาน่ารัก แล้วก็กินเก่ง เรื่องของการจัดการก็จะง่ายสำหรับปัญหาของแมวเพศผู้ ในเรื่องของระบบปัสสาวะก็แน่นอนก็คือปัสสาวะติดขัด ปัสสาวะ ไม่ออก ปัสสาวะ เป็นเหมือนกับติดติดขัดขัดแล้วก็เป็นนิ่ว อาจจะเป็นนิ่วอุดตามท่อ ฉี่หรือว่าท่อปัสสาวะนั่นเอง ซึ่งปัญหานี้จะพบกัน เยอะค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับแมวเพศผู้ ก็วันนี้สำหรับตัวนี้เราก็จะมาพูดถึงความประทับใจ ในเรื่องของการดูแลแมวฉี่ไม่ออก สำหรับตัวนี้ก็เอาทางด้านวิชาการกับคุณหมอก่อนแล้วกันเผื่อท่านใดที่แบบอาจจะเจอปัญหานี้อยู่สำหรับท่านใดที่เลี้ยงแมวเพศผู้เนาะสำหรับเรื่องระบบปัสสาวะติดขัดฉี่ไม่ออกตลอดจนเป็นนิ่วตัวนี้ มีสาเหตุ จากอะไรสำหรับในทางวิชาการหรือทางสัตวแพทย์
ค่ะก็สาเหตุของการเกิดนิ่วนะคะก็เกิดจากการอิ่มตัวของปัสสาวะค่ะซึ่ง น้องแมวในแต่ละตัวก็จะมีการเหมือนเกิดพวก pH ต่างๆหรือความเป็นกรดเป็นด่างของปัสสาวะไม่เหมือนกันนะคะ การตกตะกอนของ ผลึกในปัสสาวะก็แตกต่างกันไปบางคนเหมือนกับคนนะคะที่บางคนอาจจะเกิดหินปูนง่ายบางคนเกิดหินปูนยากนะคะค่า pH ในน้ำลายมันก็แตกต่างกัน ก็เหมือนกันในน้องแมวที่ pH ในปัสสาวะแตกต่างกันการตกผลึกเป็นหินเป็นตะกอนก็แตกต่างกันถึงแม้เขาจะกินน้ำเหมือนกันเราจะให้น้ำกรองน้ำสะอาด เหมือนกันแมวทุกตัวก็ อาจจะไม่ได้เป็นนิ่วเหมือนกันทุกตัวค่ะอันนี้เป็นปัญหาแต่ละบุคคลแต่ละตัวนะคะซึ่งคาดเดาไม่ได้ ถึงแม้เราจะป้องกันยังไงก็ตามการเกิดนิ่วมันก็ ขึ้นกับหลายๆปัจจัยทั้งเรื่องของความเครียด การทานน้ำน้อยการมี แมวในบ้านหลายตัวการมีกระบะทรายไม่เพียงพอ รวมถึงอาจจะเกิดการติดเชื้อย้อนกลับขึ้นไปในทางเดินปัสสาวะก็ได้เช่นกันค่ะก็สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็น สิ่งภายนอกที่มีโอกาสที่จะโน้มนำให้การตกผลึกของพวก ผลึกนิ่วในปัสสาวะเนี่ย เป็นง่ายมากขึ้นหรือทำให้ก่อปัญหาได้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าบางตัวเกิดผลึกตะกอนก็จริงแต่ว่า ไม่มีความเครียดไม่ได้อั้นฉี่ไม่ได้กินน้ำน้อยมีกระบะทรายที่เพียงพอก็ยังทำให้เขาสามารถฉี่ขับพวกผลึกตะกอนพวกนั้นออกมาได้ตามปกติค่ะแต่ว่าหากมี สิ่งเร้าอื่นๆนะคะ ทั้งการติดเชื้อความเครียดต่างๆการอั้นปัสสาวะก็อาจจะทำให้โรคที่เขาเป็นอยู่ เป็นปัญหามากขึ้นทำให้เกิดฉี่ไม่ออกมีท่อปัสสาวะอุดตัน ก็อาจจะเกิดปัญหาจึงต้องมาหาคุณหมอเพื่อทำการ สวนฉี่ระบายปัสสาวะออกมาค่ะรวมถึงอาจจะต้องให้พวกกลุ่มน้ำเกลือยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาลดอักเสบขยายท่อปัสสาวะช่วยกันนะคะหลายๆทาง
ก็สำหรับแมวตัวนี้สิ่งที่ประทับใจ ก็คือ อารมณ์ จะเห็นว่าแมวตัวนี้จะมีหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะ อ่อนโยนหน้าตาเป็นมิตรพูดง่ายๆก็คือหน้าตายิ้มตลอดเวลาแล้วก็กินอาหารที่เราให้นี่เก่งมากๆเลยก็คือแทบจะแบบจับฉีดแล้วก็ป้อนแล้วก็แบบกลืนกลืนกลืนอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ แน่นอนแหละ สำหรับเรื่องของโรคนิ่วสิ่งที่เจอ หรือว่าฉี่ไม่ออกในแมวปัสสาวะยากก็คือสิ่งที่เราเจอบ่อยๆคำถามบ่อยๆก็คือ คำถามของว่าโรคนี้ รักษาหายไหม
มันจะรักษาให้บรรเทาลงได้แล้วก็ประคับประคองอาการนะคะ ให้หายไปในระยะหนึ่งได้ค่ะแต่ว่าสามารถกลับมาเป็นซ้ำได้ ด้วยสาเหตุโน้มนำอื่นๆที่แจ้งไปนะคะทั้งตัวของเขาเองความเครียดต่างๆที่โน้มนำให้ทานน้ำน้อยการ อิ่มตัวของปัสสาวะก่อผลึกขึ้นมาพวกนี้รวมทั้งอาหาร บางชนิดก็ อาจจะทำให้ปัสสาวะเป็นฉี่หรือเป็นด่างมากเกินไปก็โน้มนำให้เกิดผลึกตะกอนในปัสสาวะมากขึ้นไปอุดท่อปัสสาวะได้หรือมีช่วงที่ทางเดินปัสสาวะอักเสบมีการบวมทำให้ท่อปัสสาวะตีบแคบเล็กลงมีการติดเชื้อพวกนี้ก็ หลายๆสิ่งโน้มนำให้เป็นอีกได้ แม้ว่าเราจะรักษาหายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็สามารถกลับมาเป็นได้อีกเช่นกันค่ะ
แล้วก็ เวลาที่เราเจอ แมวที่ฉี่ไม่ออก ในการรักษาของเรา ก็จะเป็นเรื่องของการรักษาแบบ ให้ความร่วมมือให้ความเข้าใจ ทั้งเจ้าของทั้งตัวสัตว์แล้วก็ ทางอันยองสำหรับในเรื่องของการ เราได้เหมือนกับพูดคุยหรือว่าอาจจะมีทาง คนที่รักแมวเขียนเข้ามาถามเราก็จะเป็นเรื่องของ รักษาที่ไหน ราคา ค่ารักษา เป็นอย่างไรบ้างสำหรับเรื่องนี้ ในเรื่องของการสำหรับคนที่มี เรื่องของปัจเจก จำกัดเราควรแนะนำอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องของตัวฉี่ไม่ออกในแมว
ก็ถ้าเกิดเรื่องของการรักษาค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับ การเป็นมากน้อยนะคะ อาการหนักอาการเบา ก็เหมือนคนเราอะค่ะ ถ้าเกิดรักษาตอนป่วยเป็นโรค ไม่หนักมาก ไม่มีข้อแทรกซ้อน ค่ารักษาก็จะถูก ถ้าเกิดว่า เป็นอาการหนักแล้วทิ้งไว้นานนะคะ ค่ารักษามันก็จะมากขึ้น อาจจะหลายพันนะคะ จากที่ไม่กี่พัน อาจจะเป็นหลายพันหรือถึงเป็นหลักหมื่นก็ขึ้นกับอาการของน้องแมวในตอนนั้นๆที่ตรวจว่า หนักแค่ไหนต้องตรวจอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง ก็สามารถตกลงกับคุณเจ้าของได้ว่ามีข้อจำกัดงบประมาณในการรักษาประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็จะ ทำให้อยู่ในงบประมาณว่าปรับเพิ่มปรับลดกันยังไงก็ขึ้นกับอาการน้องแมว แล้วก็วิธีการรักษาที่ดีที่สุดให้กับสัตว์เลี้ยงนะคะ
ก็สำหรับตัวนี้ เราแชร์ตัวนี้แล้วกันตัวนี้ก็จะเป็น แมว ซึ่งมารักษาแล้วก็มาแอดมิดที่อันยองอยู่ประมาณ1สัปดาห์ แล้วก็ตัวนี้สิ่งที่ทำให้การรักษา มันแบบได้ผล ก็คือปัจจุบันนี้ ก็คือเราติดตามอาการและเจ้าของพากลับมาหาเราเพื่อตรวจเช็คสุขภาพเราก็ได้มีการสอบถามว่าปัญหาเรื่องของฉี่ไม่ออก กลับมาเป็นอีกไหม ซึ่งเจ้าของก็ได้มีการแบบ พูดคุยหรือว่าแชร์กับเราว่า กลับมาถ้า ไม่กินอาหารตัวนี้
อืม
ซึ่งตัวนี้เผอิญกินอาหารเกี่ยวกับ urinary SO
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะเป็นเหมือนกับมันมี เหมือนกับเป็นอาหารรักษาโรคนี้โดยตรงเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการ ลดการสร้างผลึกในปัสสาวะ ช่วยปรับ pH กรดด่างของปัสสาวะให้เป็นปกตินะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการ สร้างผลึกขึ้นมาในปัสสาวะลดการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่บริษัทอาหารของเขาเคลมว่าอาหารของเขาได้ผลช่วยประกอบการรักษาโรคนี้ แล้วก็ ชะลอไม่ให้โรคนี้กลับมาเป็นซ้ำบ่อยๆนะคะ
ก็สำหรับตัวนี้สิ่งที่เราได้จาก สิ่งที่เราแบบทำ ตลอดมา1 ปี ก็พบว่าสรุปแล้วตัวนี้ถ้าหากว่าไม่กินอาหารสูตรนี้ การฉี่ไม่ออกก็จะเกิดขึ้นแต่ถ้าพอดีเจ้าของเขามีความเข้าใจแล้วก็เหมือนกับควบคุมเรื่องของอาหารให้น้ำได้ตัวนี้ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้มีภาวะฉี่ไม่ออกแล้ว แล้วก็ตรวจสุขภาพ โดยการตรวจเลือด ไปก็ค่าเลือดปกติก็คือคนนี้ก็คือสิ่งที่ เขา จัดการได้ก็คือเรื่องของให้กินอาหารให้น้ำอย่างเพียงพอแล้วที่สำคัญ ตัวนี้แมวตัวนี้ นิสัยดีแล้วก็คือไม่เกี้ยวกาด ไม่ดุร้ายไม่เกิดความเครียด ก็เลยทำให้เรื่องของภาวะการฉี่ไม่ออก หรือว่ากระบวนการในร่างกายเขาไม่ผิดปกติไป จนแสดงออกมาด้วยอาการเครียดจนทำให้มีปัญหาเรื่องฉี่ สำหรับในเรื่องของการ จัดการในแมวที่เป็นฉี่ไม่ออกคุณหมอมี เคล็ดลับไหมที่จะแบบแนะนำเวลาที่แบบลูกค้าแบบอยากดูแลเองอย่างเงี้ยเวลาที่แบบ สวนฉี่ไปบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการดูแลท่อปัสสาวะไม่ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ
ก็ปกติ ก็การดูแลหลังจากสวนปัสสาวะไว้อะค่ะก็ควรจะอยู่ในที่แคบที่จำกัดนะคะแล้วก็ใส่คอลล่าการเลียการกัดท่อฉี่เอาไว้ ก็2อย่างที่จำเป็นนะคะแล้วก็เตรียมน้ำสะอาดให้เพียงพอค่ะก็ 2-3 อย่างนี้ หากไม่สะดวกค่ะที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านที่คลินิกเราก็ยินดีให้บริการนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลดูปริมาณฉี่ดูจำนวนปัสสาวะ เช็คสภาพของท่อปัสสาวะคอยป้อนยาทั้งวันทุกวันนะคะแล้วก็ให้น้ำเกลือค่ะก็ หากเจ้าของไม่สะดวกดูแลเองก็สามารถให้เจ้าที่ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการดูแลสัตว์ดูแลได้ค่ะจะได้สบายกายสบายใจทั้งเจ้าของสัตว์เลี้ยงตัวน้องแมวเองก็จะได้รับการดูแลที่ครบถ้วนก็จะช่วยให้การหายของโรคเป็นไปอย่างได้ราบรื่นแล้วก็รวดเร็วนะคะ
สำหรับเรื่องของฉี่ไม่ออกเราพบทุกพันธุ์เป็นหมดเนาะสำหรับเรื่องของท่อปัสสาวะอุดตันหรือว่าเกิดจากความเครียดหรือว่าเป็นด้วยตัวของเขาเอง ความเป็นกรดเป็นด่างในกระเพาะปัสสาวะจน ทำให้เขาเกิดตะกอนแล้วก็ดันออกมาอุดตันตามท่อปัสสาวะเนื่องจากท่อปัสสาวะมีลักษณะเป็นท่อยาวตีบสั้นเล็กได้ซึ่งแต่ละตัวต่างกันไม่ว่าจะเป็นตัวที่ทำหมันหรือไม่ทำหมัน
อืม อืม
สามารถที่จะเกิดการฉี่ไม่ออกได้เท่ากัน ซึ่งตรงนี้อาจจะแบบ อาจจะควบคุมได้โดยการจัดการให้น้ำให้พอแล้วก็ให้อาหารที่แบบ มันมีคุณภาพ แล้วก็คอยสังเกตดูตั้งแต่เนิ่นๆว่าเรื่องของการขับถ่ายไม่ว่าจะเป็นฉี่หรือว่าเป็นอึของเขานี่มีในกระบะทรายหรือว่าเราพบเจอที่ไหนหรือเปล่าอันนี้ถ้าหากว่าเราแบบไม่เห็นอึฉี่ก็ ให้จับดูตรงท้องว่าท้องตึงหรือว่าเขาปวดท้องมีอาการหงุดหงิดหรือว่าแบบซึมไหมถ้าเผื่อแบบเกิดอาการแบบนี้ก็คือให้รีบพามาตั้งแต่เนิ่นๆการรักษาหรือว่าการที่เราจะป้องกันหรือว่าการจัดการเพื่อให้กลับมาสู่ปกติมันก็จะง่ายกว่าเวลาที่เราปล่อยให้เป็นแบบเนิ่นนาน สำหรับตัวนี้คุณหมอ มี อะไรจะฝากหรือเปล่าคะ
ก็ในน้องแมวนะคะ โรคนี้ก็จะเกิดมากในแมวเพศผู้ ไม่ว่าจะทำหมันแล้วหรือยังไม่ได้ทำหมันค่ะ ทั้งแมวอ้วนแมวไม่อ้วนก็เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ที่บอกว่าเป็นโรคเฉพาะตัวเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ให้เจ้าของดูแลน้องอย่างใกล้ชิดสังเกตอาการหากเกิดความผิดปกติตั้งแต่เนิ่นๆก็พามาหาคุณหมอตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะว่าหากปล่อยทิ้งไว้นานโรคนี้หากฉี่ไม่ออกนานๆหลายวันมีโอกาสที่จะทำให้น้องเสียชีวิตได้ค่ะ เนื่องจากค่าไตสูงหรือว่าไตวายอักเสบค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการดูแลการจัดการการป้อน น้ำป้อนอาหารป้อนยาและก็มีการฉีดยาในตัวที่จำเป็น ต้องฉีดเพื่อลดการป้อนในปริมาณเยอะๆเพราะว่ายาที่ให้ก็ให้ในตัวที่เป็นการแบบเพิ่มการ ขยายตัวของท่อปัสสาวะแล้วก็เป็นยาบำรุงพวกบำรุงตับบำรุงร่างกายทั่วๆไปแล้วก็เป็นยาฆ่าเชื้อที่ฉีดไปแล้วก็สวนฉี่ไว้ตัวนี้เขาน่ารักก็เลยทำให้การจัดการดูแลง่ายแล้วก็ทำให้ ตัวผู้ที่ดูแลไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นเจ้าหน้าที่ก็เข้าถึงง่ายไม่จำเป็นต้องแบบบังคับกันให้เกิดความเครียดก็เลยทำให้ตัวนี้หายแบบเป็นปกติแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การดูแล ทั้งอาหารทั้งยาที่เป็นยาบำรุงท่อปัสสาวะสำหรับใครเลี้ยงน้องแมวก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะสวัสดีค่ะ